นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการย้ำเตือนในเรื่องของการส่งต่อเผยแพร่ข้อมูลใดๆนะคะจำเป็นต้องระมัดระวังมีสติใช้วิจารณญาณพิจารณาข้อมูลข่าวสารก่อนเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดยุยงสร้างความแตกแยกในสังคมทำลายสันติสุขระหว่างเพื่อนบ้านบั่นทอนผลประโยชน์ของประเทศชาติท่านย้ำนะคะว่ามีโทษหากเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านย้ำค่ะแล้วก็ขอสื่อสารถึงผู้ที่สร้าง fake news ว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังกับการเผยแพร่ข้อมูลเท็จนะคะเพราะถือว่าเป็นผู้ที่ไม่หวังดีในสังคมและขอเตือนถึงผู้ที่แชร์ข้อความใดๆให้ตรวจสอบก่อนเผยแพร่เพราะถือเป็นผู้มีความผิดเช่นกันนายชัยกล่าวว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปราบปรามการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือว่า fake news บั่นทอนสร้างความแตกแยกในสังคมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าการรักษาและดูแลผลประโยชน์ของชาติเป็นความตั้งใจสูงสุดของรัฐบาลนี้ ทั้งนี้พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราที่ สิบสี่ เนี่ยวางหลักไว้ว่าผู้ใดกระทำโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลมีความบิดเบือนเป็นความจริงบางส่วนหรือไม่เป็นความจริงทั้งหมดโดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันมิใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะคะ มีโทษจำคุกด้วยนะคะห้าปีหรือปรับ หนึ่งแสน หรือว่าทั้งจำแล้วก็ทั้งปรับ ผู้ส่งต่อเองก็มีอัตราโทษเท่ากันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะแชร์ข้อมูลข่าวสารอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องดูด้วยว่าเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอมนะคะเช็คข้อมูลให้ดีว่าต้นทางมาจากไหนอย่างไรจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อในการที่ไปแชร์ข่าวปลอมตรงนั้นด้วยนะคะ